ค่ะ สวัสดีแม่แม่ตอนเย็นนะคะ
มาเว้าหนึ่งว่าคู่เลยเด้ เขียนจังว่าเราบ่ไปบ่ได้ก็คือมัน
วันนี้ก็ทรายมาลงแล้วนะคะพ่อควานกำลังปรับให้ลูกชายทองอินนะคะ
คู่ครับคนนี้มัน บ่ว่าได้
หนุ่มน้อยของเรา
ถ้าเอาดาวมัดใส่มันโทรไม่ได้เล็กกูบอกดูอีก
นอนเลยนะคะแม่แม่จ๋านอนหยอกกับพี่ค้ำเลยนะคะโอ้โห สนุกไหมลูก <laughs> เย็นนะคะ
ทางนี้หัวนะ
เด็กน้อยนะคะมาแล้วมาแล้วหนีดีกว่าหนีดีกว่า
โอ้นำดูกัน เฮ็ดไปอาเล็กเจ้าของเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแต่เป็นหยัง
<laughs>
แต่สิไปเอาปากเว้าเฮ็ดหยังปากเว้าบ่มือบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
สนุกไหมลูกเย็นเลยนะคะแม่แม่จ๋าเย็นเลยนะคะ
อาเล็กเบาๆหนึ่งยกขึ้น มาครึ่งหนึ่งก็ พลิกขึ้นมายัง
เป็นทรายใหม่ๆสวยๆละเอียดละเอียดเลยนะคะพ่อขวากำลังปรับให้น้องนะคะ
ไปให้เราดัน ไปเฮ็ดงานกับผมบ่แม่นงานเดียวเฮ็ดหลายงานเลยบ่คือเก่าแหมเว้าคือจังคนบ่เคยเฮ็ดงานกันไปอันนี้ก็อายอยากอายเขาซั่นนี่เอออู้สั่งมาเถียงกันจังได๋วะ
นี่นะคะ สนุกไหมตัวเล็กสนุกไหมครับทองอิน
อันนี้ก็เพิ่นบ่ได้จัดฉาก ตามจริงมันต้องจัดฉากห้องนี้ไปหาห้องพุ่นดึงใส่กันว่ามันสำคัญบ่อันนี้จักเพิ่นจังได๋ที่ว่าเจ้าของนี่บ่ได้เฮ็ดหยังคือตุ่มลิง
บ่วัดเนาะเอาเลย
บ่ผมว่าแต่สูตรเพิ่นผมก็บ่กล้าเถียงเพิ่นเนาะเออให้เพิ่นเฮ็ดไปซะก่อนเพราะว่าแต่สูตรเพิ่นสูตร
อู้ พ่อ
นี่
เต็มหนาแม่เลย
เอาดินเย็น
มันมีวิธีการเฮ็ดหลายอย่างเนาะผมก็เลยบ่ถ่วงเรา
ทองอิน มาเอาทรายปลาใส่แม่ทำไมเต็มไปหมดเลย
บัดพ่อไปฮอดนั่นโอ้บาหม้อได้แผ่นที่เจ็ด
เออเออเออเขาตา
<laughs>
โอ้ต้องเฮ็ดจังซี่ตัวนี้แหม
ใหญ่มันติป้าใส่แม่ใหญ่ได้นะ <laughs>
วัดได้แล้ว
นี่นิสัยไม่ดีเลยเป็นสายโยนนะเราอ่ะ
ให้มันเสมอกัน
ทองอินจับทรายมาปาใส่แม่ควานนะคะแม่แม่จ๋า
ห้อง ห้องนี้กับห้องท้ายบุญมันต้องซ้ำกัน
<laughs> เออเดี๋ยวพี่คำเนอะพี่คำตีเด็กน้อยดื้อก่อนนะ
ยังตัวว่านั่น ว่าสลาไปยัง ไอ้วัดให้ผู้แล้วให้ผู้ตัดแล้วบัดนี้มันไปตัดอีก นี่ก็เห็นมัน
ห้องผมก็ฮู้อยู่ ผมสิคร้านบ่หลายนะ
วันนี้เฮ็ดแล้วต่ออีก
นี่
มันจะเป็นเอาไปต่อเลยดึงหัดให้
แต่ว่า แต่ว่าผางนี่
ได้ตามกำหนดเฮาเฮ็ด
แต่ว่าแต่ว่าผางน่ะวงนอกแปดคูณแปดนะ พอใส่เหล็กถักไปแล้วมันดันออกดันออกบ่มีเสือกบ่ได้ฮ้อนเลยผมเบิ่งแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังเสาบ่ต้องกระซ้ำก็คือจังว่าแหละ
พูนวันนี้ไปดึงนั่งจัวมันเอาบัดนี้
ห้องไม่เท่ากันนะ อืม แล้ว
ดึงดึงสิ สิแย่งเอาเลย
กินหู
ว่าสิแย่งมันได้พอกันบ่ก็สิแย่งเอาเลย
ไปกินหูพี่คำแล้วนะคะ
นี่แหละมันก็
แย่งซ้ายแย่งขวาต่อกันเลย
ไปกินหูพี่คำแล้วทองอิน
ลงตู้กัน
ก็คือดึง
<laughs> ดูนะคะ ยกขาแล้วนะคะ ยกขาขึ้นแล้วนะคะดูนะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะ
พ่อ พวกนี้ครับ มันทำได้เลยเสมอ
ไอ้ทองอินขี้ดื้อทองอินขี้เล่น
ต้องหลอก บ่อยากเบิ่งหลอกไงเบิ่งคือเบิ่งหลอกไง
พี่คำก็ปล่อยให้น้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ
คือเบิ่งหลอดอย่างเดียว แต่ว่าตรงตัวแม่มันตรงตรง
ไม่เคยจะรำคาญน้องเลยนะคะแม่แม่จ๋า
เอาพ่อเลย สร้างที่เขาเบิ่งหมดคักเลยว่าโลกเลยสร้างได้
<laughs> ดูดู ท่าแต่ละท่ามาหมดแล้วนะหนูอะลูกทองอิน
ที่การบอกเราไหลบ่ไหลมันเลย
นั่นกัดหูพี่แล้ว กัดหูแล้ว กัดหูแล้ว
หมูนี่ใช้เราก็ใช้เราไปเฮ็ดเองไม่ได้เถียงเลย
อยากกัดหูพี่
ดึงมันต้องไปบอกกันบอกกัน
เพราะว่าผมหูอยู่แล้วว่าแต่เขามีเงินผมก็ว่าผมไปเฮ็ดผมก็สิบ่เรามาแล้ว สิไปเฮ็ดเป็นนำกันนี่แหละของเฮานี่แหละ นี่ก็ได้ก็นั่นแหละ เฮ็ดให้เราแล้ว ช่วยมาบ่ยันสร้างไรบ่ยังช่วย เอาหมูกระทะไปทอดกินไหนยังช่วย
โอ้ยเป็นน้ำแข็งดึกแล้ว
สาบาทแล้วมัน
อืม
ระวังแน่
เอาออกอย่างนี้เมื่อวานไม่ได้ต้มหมูบ่ให้ของตอนของ
มันก็ไปส่งมันเด้อเดี๋ยวส่งมันเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งเอาสั่งมาอะไรยังช่วยก่อนนะ สั่งมาอะไรยังช่วยก่อนนะ
ทีเลยแล้ว
นี่ช่วยจะขี่เลย
เอายังช่วยเบิ้งมา
ว่าช้างยาอยู่หันมันห้องเนาะมุงมันไปโอ้ยตั้งนี้ยานท่านลุดมากูสิมีไปเก็บเลยเหรอวะ
<laughs> ของน้ำพีเด้พี่ขำไปส่ง
โอ้ย
มื้ออื่นก่อนมันดึกแล้วยามฝน มันเป็นน้ำแข็งเอาออกยาก
มาเบิ้ง อะไรยังช่วยเบิ้งเร็ว มา
มาลูกมามาเล่นทรายใหม่ของหนูลูก
นี่ชายหนูอยู่นี่
ชายหนูอยู่นี่หนูได้นอนทรายนุ่มๆแล้วจะไปไหนไปหาไปหาคุณทุนตาทวดบ่ลูก
มา มันจะเกิดมาเห็นปะ
โมโหแล้ว
มีความสุขเนาะ
ทรายเย็นๆแล้ว
เอา
อ่านั่นมันบ่ฮอดรถไฟมันเนาะคุณไปแล้วไปแล้ว
ไปใช้น่ะ
ถอยลูกถอย
ถอยเบิ้งมัน
<laughs>
จะเกิดอยู่ไสวะ
ลุกบ่ไหวดอก เล่นมาหากูลุกบ่ไหว
ถอยมาถอยมา น้อยถอยมา มาเลยมามาพิมพ์ไปเล่นไส้ของอยู่ มา เอา
นี่ก็สร้างดอกคือกันนะเนาะมันสร้างงาออกงาแล้ววันนี้
เบิ่งมันเบิ่งมันเบิ่งมัน
จ้าสั่งดอ
อืม
อ่ะ
อ่า
อ้าว
ตัวนี้เท่าไรว่าซื้อเท่าไรว่าซื้อ
ถอย
ตัวนี้ซื้อซื้อเจ็ดแสนบ่
แปดเซนนี่นี่
ถอยมาถอย ถอยมาถอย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 มา
ถอย
อย่านะอย่านะ เดี๋ยวเธอจะรู้สึก
สร้างแม่มันก็งามเมีย
โอ้
โอ้โหโต๊ดขี่ขี่ใส่หัวพอควานเนี่ยนะท้องอินลูก <laughs>
ออกแล้วนั่นออกแล้ว
โต๊ดออกตอนนะลูกนะโต๊ดออกตอนนะลูกนะ <laughs> เอาผัวออกเนี่ยพอ
นี่คือนี่สิกินว่า
เอาเล่นให้เต็มที่ไปเลยทรายใหม่ๆเลยลูกอ่าเล่นให้เต็มที่เลย เป็นยังไงทีเนี้ยมีที่นอนสปริงเหมือนพี่ค้ำแล
ไม่เป็น้ลูกเอ้ยขายแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็ซื้อให้หนูใหม่เหมือนเดิม
ว <laughs> อ่า อ่าเล่นเล่นที่นอน ได้มีที่นอนนุ่มๆแล้วนะลูกเนาะวันนี้เนาะได้นอนทรายนุ่มๆแล้ว ไม่เล่นเหมือนเดิมจะไปหาพี่ค้ำเหมือนเดิม <laughs>
ไปเบิ่งสามคน เอาบ่เอา
เนี่ยเนี่ยพอดี
แน่ เวลาถามต่อหน้าเมียเนี่ยคือจังบ่บ่อยู่เด้
จะเล่นอะไรยายคุณอ่ะ
นอนลง
มีแล้วนะคะ
ไปเอามาแล้วคือว่าเอามาเบิ่งหน้ามาเบิ่งหน้า
เนี่ยเบิ้งทาเบิ้งทา
นอนลงเลยนอนลง
โอ้บ่บ่เมื่อวาน
เออกิ้งเลยลง
อ่าเรื่องนั้นไปเห็นนอนหมดมือเจ็บหัว
ได้ของเล่นใหม่แล้วทองอินใช่ไหมลูกหนูได้ของเล่นใหม่แล้วใช่ไหมลูกโอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระเด็กหน่อยเนาะเอ๊ะขอตามมึงเด้อ
<laughs>
เอ๊ะ
เห็นอย่างนั้นเอาหนาไทยได้นั่น
อืม
เห็นไหมเห็นไหมแม่ควานเปลี่ยนไปฝั่งนู้นมั่งดีกว่า
เอ๊ะ ตัว
เดี๋ยวทางนี้มันไม่มีหรอก
<laughs> ทำอะไรอะลูกอ่ะเล่นไปให้สนุกเลยครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่เป็นทรายนุ่มๆนะคะเป็นแม่ครับไปแล้วนะคะ จะไปหาพี่ค้ำแล้วนะคะ
เอ๊ะเป็นเพจเด้อนี่ โอ้ไม่เสีย
พุ่นนาพุ่นมีแต่ทรายบ่เธอเนี่ย <laughs>
มันขึ้นที่บ่ได้เปิดไฟลงจ้ะ
ปิด
บ่ปิด
นั่งปิดเวลา
บ่น่ะมันบ่นอน
ให้ให้นอน
เอาหมอนี่นอนอยู่แต่ว่าอันใหญ่บ่นอน
นั่งนั่งลุกมาปิดตอนเที่ยงคืน พอถ้าถ้าบ่ปิดก็ บ่ยอมนอนกันเด้เล่นกันหมดคืน ต้องเป็นไฟไอ้หยังก็ไฟไล่ยุงเนาะสีส้ม
มวนคอยก็บ่มี
เย็นแล้วไงเอ่ยสนุกไหมลูกได้ทรายไหม
ดาวมา
ได้ทรายเย็นๆนุ่มๆนะลูกเนาะ
มันจุกไอ้ดาวมาอีกว่า มันบอก
<laughs> แล้วจอดกลางกลางเลย
นี่เด้ มันเอาใส่เราบุกยุงเนาะ หลายมันนะ
เดี๋ยวซื้อหลอดไฟไอ้นั่นไงหลอดไฟไอ้ไล่ยุงไล่แมลง
พระเอกมันก็นิ่งเนาะ
ไม่ <laughs>
มันบ่ต้องใหญ่ลงนี่อ่าใหญ่
เอา
มันสิสูงอีกอยู่
เอาทราย
เดี๋ยวก่อนเด้ออันเอาแน่
บ่คันมันตกมัน
พ่อพ่อจอบพ่อ
นั่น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 
จอบ
เลี้ยงใส่กูเด้อ
<laughs>
มีน้ำเด้อมึงบ่ได้กินแตงเลย
ไม่เล่นลูกไม่เล่น
ปะปะปะ ยี่
โอ้โห ดูโชว์นะ โอ้โห ดูโชว์น้องอาว <laughs> เขาโชว์ โชว์เขามุมกล่องเด้เขาวุ่นน่ะ ทองอินขี้ดื้อ ทองอินขี้อ้อนใช่ไหมลูก <laughs>
ตัวน้อยนี่บ่ได้มัดสงขาติเนาะ
บ่ บ่ได้ผูกปอกจ้ะไง นั่นนั่นนั่นน่ะ สิเล่นจอบให้ยังนั่นพ่อ
ปะดึงมัน
มันสิยาม
ไปเล่นจอไปเล่นน่ะ
<laughs> พ่อตีเด้อ
อืมเขาก็เคยมันกิน
<laughs>
เนาะ
ดื้อเดี๋ยวไปส่งกลับบ้านเด้อดื้อเนี่ยฮะ
เออ เดี๋ยวปล่อยให้ให้ร้องหาพี่คำอีกเด้
มา
โหควมเด้ว่าเขาหายให้
มา
ยุงกัดมัน
น่ะ น่ะ ปะ ปะ
เอา เดี๋ยว
มันก็บ่ต้องไหวพุ่นดอกเนาะไป
บ่ บ่หอจ้ะ
อืม คันมันเอาฮอดที่แขค่ะ
คำครับ ขอเสียงหล่อๆหน่อยลูกเร็ว ทักทายแม่แม่ก่อนนอนหน่อยลูกเร็ว
ครับเสียง
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอีกนี่กลางคืน
วายวาย
ครับ
โอ้ย เสียงอ้อนเสียงหวานเลยนะคะแม่แม่จ๋า วันนี้ก็เอาคลิปน่ารักน่ารักนะคะ สองพี่น้องน้องทองอินแล้วก็พี่สีดอคำนะคะแม่แม่จ๋า นะคะ มาส่งแม่แม่นะคะ ก่อนนอน ขอให้แม่แม่นอนหลับฝันดีนะคะ
อุ้ย ยังได้เฮาสองแม่อีก
ฝากเมตตาน้อง
บ่ ดอกเฮานี่
ทองอินแล้วก็พี่พี่สีดอคำด้วยนะคะ
อินจะไปหาอินหมดหมดบายๆ
งั้นแม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
ได้แม่หนึ่งตัวหนึ่งได้ลูกตัวหนึ่ง
ให้ช่องพายสีดอคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ